รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
สวัสดีครับ เอาละครับ 60 นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความมหัศจรรย์นะครับ 60 นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเราคุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
นะครับแต่ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับจะเป็นคุณหมอศัลยกรรมมือหนึ่งของไทยนะฮะ
เพราะว่าความพิเศษของหมอตรงนี้คือก็แปลก คือหมอจะด่าคนไข้หมดเลย
อ้าวทำด่าทำไม
เวลาที่ใครจะมาทำศัลยกรรมปุ๊บหมอเขาจะถามว่าพ่อแม่ให้มาเนี่ยยังไม่พออีกเหรอ
แสดงว่าคุณต้องเคยถูกเขาด่า
โอ้โหโดนด่าตั้งแต่เช้ายันเย็น
เพราะคุณไปทำกับเขามา
คุณหนิงปณิตาเป็นคนพาไป
คุณไปทำอะไรมา
คุณหนิง จมูกคือเมื่อก่อนจมูกตัวเองอะเบี้ยว
เฮ้ย
ก็ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
ครับ
จนมีโอกาสเจออาจารย์เพราะว่าคุณหนิงปณิตาเนี่ยพาไปปุ๊บเขาก็ดูเลยว่าเวลาที่จะทำศัลยกรรมกับอาจารย์คนเนี้ยเขาจะมีสินแสอยู่ด้วยดูเลยว่า
หมายถึงว่ามีสินแสอีกคนหรือตัวแกดูเอง
ตัวแกก็ดูได้สินแสแล้วก็มีสินแสประจำเหมือนมาแวะเวียนมาที่ร้านแกบ่อย
นั่นคือหมายความว่าที่คุณไปทำจมูกนอกเหนือจากทำจมูกเพื่อเสริมความงามแล้วคุณยังต้องการที่จะเสริมโง่เฮงขึ้นมาด้วย
เสริมโงเห้งเสริมดวงเลยล่ะ
คุณหมอท่านนี้ก็เลยมีสินแสรวมถึงตัวแกเองเนี่ยก็ช่วยดูด้วยว่าถ้าเกิดเสริมแบบนี้ขนาดเท่านี้เนี่ยจะเสริมบุญบารมีให้คุณ
เสริมว่ามันจะเอาดีทางด้านอะไร
เสริมให้คุณหายเป็นกระเทยนี่ทำไมแกทำ
ตายแล้วเกิดใหม่ไงกันชัย
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
ไม่ได้
อืม
วิธีไม่ใช่เอะอะไม่ใช่บทอยากจะทำก็จำได้นะฮะ
อืม อืม
คุณจะต้องเสี่ยงทายองค์เจ้าแม่กวนอิมก่อน ว่าเจ้าแม่กวนอิมให้คุณทำหรือเปล่า
เดี๋ยวนี่เราพูดถึงหมอศัลยกรรมหรือเป็นหมอ
หมอศัลยกรรม
เห็นบอกว่าถึงขั้นที่ว่าจะต้องดูเวลาดูฤกษ์ดูยามว่าจะลงมีดตอนไหนอะไรยังไงตอนไหนเลย
ถูก เมื่อทำดูเลิกหมดเลย
เชิญมาดีกว่าเชิญเลยฮะ
ขอบอกว่าไม่รู้เอาคิวเข้ามาได้ยังไงเพราะว่าถ้าคิวเขาเนี่ยต้องจองกันเป็นปีๆนะครับขอต้อนรับคุณหมอสมศักดิ์ คุณจักรครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอาละครับตอนนี้คุณหมอสมศักดิ์อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามคุณหมออย่างนี้คุณหมออยู่ในวงการศัลยกรรมมาเนี่ย30 ปีแล้วทำหน้าให้นักแสดงมาก็เยอะเรียกว่าทำให้แล้วก็โกอินเตอร์นี่ก็มีเหมือนกัน
ครับ
อย่างคุณมดดำนี่ไปทำอะไรมาบ้าง
ของมดดำก็แก้จมูก
แก้จมูกทำไมจมูกเขาไม่ดียังไงฮะ
แก้จมูก ตอนนั้นมันเอียงเคยทำ
เขาเอียงซ้ายหรือเอียงขวามดดำที่กินซ้ายกินขวาครับ
น่าจะซ้ายนะแล้วก็มันสั้นเคยจมูกหมูไหมล่ะ
จริงเหรอ
จมูกหมูคือลูกเขาจะจมูกจะสั้น เหมือนหมู
อันนี้รูปเก่าของคุณมดดำ
แล้วก็เอียงเอียงซ้าย
ตายเหมือนไปฆาตกรรมใครเลยเนาะ
นะฮะ
อ๋อจมูกเขา
จะสั้น
ดันขึ้นไป
มันเป็นจมูกสั้น
มันสั้นมันสั้น
ช่วงนี้นะสั้นนะ
ซึ่งมันผิดหลัก
นี่
นี่เมื่อก่อนมันสั้นแล้วมันเอียงนี่แล้วก็นี่วันนี้นี่ตอนที่ใส่วันแรก
นะฮะ อันนี้เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำข้างนี้คือทำแล้วอันนี้คือเพิ่งทำออกมาเลย
อันนี้ วันเดียวมั้ง
วันเดียวนี่คุณทำกี่ปีแล้วมดดำ
บวม
8ใช่ไหมอาจารย์
<coughs> 8 หรือ 10นี่แหละ
8หรือ 10เนี่ย
8 ปี
เนี่ยประมาณนั้นเกือบ10
จำได้ไหมวันที่คุณทำว่าคุณเป็นยังไง
จำได้ว่าตอนนั้นก็คือเขามาทักบอกเนี่ยคุณจะทำอะไรก็จะไม่สุดนะจะอยู่แค่เนี้ย
มีคลิปนะ
ถ้าสมมติจมูกเบี้ยวเราก็เลยมานั่งคิด อาจารย์ แล้วเอายังไงทำได้ข่าวทำกับอาจารย์ทีเป็นแสนๆเลยเนาะ อาจารย์บอกมาเถอะแต่
แพงไหม
ของมดดำตอนนั้นรู้สึกไม่กี่หมื่นอะ
แต่ตอนนี้
โอ้300,000ยังยิงเลยเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวเรามาย้อนความทรงจำเรามีคลิปของคุณมาให้ดู
รู้เพราะตัวเองเป็นคนบอกให้ถ่ายเองเพราะอยากจะเห็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูคลิปคุณมดดำครับที่คุณมดดำเคยทำ นี่ เปิดเผยได้ใช่ไหมฮะอนุญาตนะอนุญาตนะ
ได้ นี่เวลายัดซิลิโคนอ่ะคุณดูอย่างนี้เลย
อันนี้คุณหลับอยู่เหรอ
ไม่หลับนั่งคุยกันเนาะ และคุณหมอก็จะเปิดเพลงไทยบรรเลงอ่ะกรรชัย
เขาจะสวดคุณหรือเปล่า
นี่
อุ้ยสวยเลยอ่ะ โอ้ยแสบจมูกแสบจมูก
นี่ตอนที่เปลี่ยนจมูกวันแรก
อันนี้ทำแล้ว
ตอนกำลังมึนยาอยู่นะฮะก็คือก็ต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยแหละ
บวมใช่ไหม บวมใช่ไหม บวมมากขอดูหน่อยดิ
นี่
คุณมดดำคุณใจเด็ดมากเลยนะ
ตอนฉีดยาชาทำ
อ่ะโอเคเอางี้ดีกว่าจริงๆแล้วประเด็นเนี่ยนะฮะอย่างคุณมดดำทำไปเนี่ยผมเข้าใจเขาอาจจะอยากเสริมความงามไว้แต่สิ่งที่เราอยากจะรู้เนี่ย
ผิดตอนที่ทำไม่ได้คิดจะเสริมความงามเลยฮะ
คุณต้องการจะเสริมโง่เฮง
คือคิดจะเสริมโง่เฮงอย่างเดียวแล้วก็ที่เขามาทักบอกคุณทำปุ๊บชีวิตจะเปลี่ยนขอให้มาทำเถอะแค่นั้นเอง
อ่ะโอเคแล้วถ้าคุณมดดำนี่อาจารย์ได้เอาใครมาดูให้หรืออะไรยังไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาใครมาดูก็ได้แต่เขาเนี่ยเป็นคนศรัทธาเรื่องการดูดวงมาก
ครับ
นะคือผมดูเนี่ยเขารู้แล้วว่าคือจมูกมันเอียง คือสั้นด้วยเอียงด้วยมันไม่สมส่วนจมูกมันต้องหมูแล้วแถมสันมันก็คม คือสันคมเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาเองเนี่ยมันชอบมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านชาวเมืองอย่างหมายความยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องแก้ แล้วถ้าจากการศึกษาเองเนี่ยเพราะว่าพวกที่จมูกเอียงเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จบางทีก็ในชีวิตครอบครัวบ้าง ชีวิตการงานบ้าง แล้วก็สั้นเหมือนหมูใช่ไหม
ฮะ
เงินทองรั่วไหลอะไรเงี้ยประมาณนี้
เงินทองรั่วไหล
ก็เราก็ทำให้มันออกมาแล้วเนี่ยเหมาะสมคือดูด้วยสายตาแล้ว สบายตา
อ่ะ
คือไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนดาราคนนั้นคนนี้หรือว่าเหมือนตามแคตตาล็อกไม่ต้อง
เอาให้ดูดีมันเป็นตัวของเขาเองให้เป็นตัวของเขาเองผมถามคุณมดดำหน่อย
ให้ดูดีใช่
คุณทำมาแล้วคุณรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยน
ยังไงเห็นชัดๆเลยพอคุณเปลี่ยนมาวันแรกอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างไปทำมาเนี่ยมีไหม
เจ็บไงวันแรกก็เจ็บอะสิ
ไม่เอาเจ็บสิเอาหมายถึงสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตน่ะ
มันจะไปเร็วขนาดนั้นหรือ
มันไม่เร็วขนาดนั้นคุณหนุ่ม
บางทีใช้เวลา
มันไม่
ใช้เวลา
บางที
บางทีโอเคอาจจะใช้เวลาอาทิตย์บางคนอาจจะเป็นเดือนหรือบางคนอาจจะหลายเดือนที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ
คุณทำมาก่อนเข้าวงการหรือว่าหลัง
หลัง
ตอนนั้นทำแฉแต่เช้าแล้ว
ยังเลยเนาะ
ยัง8 ปีที่แล้ว
อ๋อยัง
ทำรายการกับตาไอ้ไฮโซบ้านนอกก็จบจากไฮโซบ้านนอกสัก ก็อยู่เฉยๆสักปีกว่าๆ2 ปีมั้ง
อ่า
แล้วก็หนิงปณิตาพามาน่ะ
อืมอืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งเขาก็โทรศัพท์มาว่าให้ไปทำแฉแต่เช้าอ่ะ
อืมนี่ก็มีความเปลี่ยนแปลง
อย่างเงี้ยคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น
เรื่อยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ทีนี้ต้องถามอาจารย์นี้ว่าทำไมเรื่องของศัลยกรรมกับเรื่องดวงอาจารย์ถึงได้เอามารวมกันได้
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เชื่อเรื่องพวกเหล่านี้หรอกนะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นแล้วว่า คนที่ทำไปเนี่ยมันมีผลต่อชีวิต
อืม
และบางคนที่มาบ่นว่าทำไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าชีวิตพังเลยเราก็ต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยมันมีส่วนกับชีวิตเขาจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องดูให้ดีที่สุดก่อนที่จะทำเช่นพิจารณาให้ดีว่าเขาทำงานอะไรอาชีพอะไรใช่ไหมตอนหลังเนี่ยคือผมใช้เรื่องของการดูดวงเข้ามาเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลว่า
ครับ
คนเนี้ย มีดวงที่จะได้ทำไหมมีเคราะห์ไหมเหมาะสมที่จะทำไหมคือทำแล้วเนี่ยเขาจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเท่าไหร่หรือว่าดีขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนโอเคเราไม่เชื่อแต่ทีนี้คนไข้เองเนี่ยมา
ลบหลู่ไม่ได้
feedback ให้เราฟังอยู่บ่อยๆบ่อยๆ
ว่าเขาเปลี่ยนจริง
ผมก็ทะเลาะเขาอะไรกันจมูกสูงเข้ามา1 มิลยาวเข้ามา1 มิลจะทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนนะผมไม่เชื่อคุณไม่มาพูดแต่ว่าคนไข้มา feedback บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนว่าเอ๊ะหรือมันจะจริงวะ เอาจากงั้นลองภาษาอังกฤษภาษาแพทย์เขาเรียกว่า clinical study งั้นเราก็ลองถามคนไข้ทุกคนเลยถ้ามีเวลาว่า
ว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ
โอเคตอนนี้ชีวิตคุณเป็นไงลำบากไหม
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บก็เราก็ตามเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเท่าที่เราศึกษาจากประสบการณ์เนี่ย มันส่งผลแบบบางคนก็ปุบปับ บางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือนบางคนหลายเดือนแต่มันมี
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง
การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างเช่นที่ว่าบางครั้งมหัศจรรย์เลย
อาจารย์ก็เลยเริ่มที่จะศึกษาตรงนี้
เพราะฉะนั้นเลยเราเฮ้ยไม่ได้แล้วเราประมาทไม่ได้แล้วเสียซีซัวทำไม่ได้แล้วพูดง่าย
มีทำไปแล้วเขาแย่ลงไหมฮะอย่างบางทีเราดีอยู่แล้วเราไปทำอาจจะแย่ลงเลย
ไม่มีนะ มีแต่ว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงช้า หรือบางคนที่มาให้เราเปลี่ยนซ้ำตามใจเขาจากที่มันเคยดีปรากฏว่าแย่กลับ
ก็แย่
มาใหม่เราต้องเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิม อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยมี
ก็อย่างนี้มีอย่างนี้มี
มีก็มีฮะก็มี
โดยตัวเองของตัวเองก่อนเอาสินแสมาดูแล้วบอกไหนๆเราจะเจ็บแล้วอะเนาะ
พอใจไหม อ่า
ขอทั้งหน้าได้ไหม
คือชัดๆคือคุณมดดำเนี่ยตอนไปทำเนี่ยมีคนมาดูให้
ตอนที่ทำให้มดดำรู้สึกอาจารย์เขาก็จะเอา
สินแส
สินแสมาท่านหนึ่ง
ที่มีชื่อเสียงคนค่อนข้างมากระดับประเทศคนหนึ่งแหละมาดูให้
เอามาดูให้เขา
ครับนัดมาเลยก็อันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมนัดให้เขาก็เจอกันเอง
ดูยังไงฮะ
นัดเจอกัน
แล้วก็คุย
เขาบอกว่าไง
ที่คลินิก เขาก็บอกว่า
ถามคุณมดดำ
จมูกเขาก็พูดเหมือนอย่างนี้เลยว่าจมูกคุณต้องแก้นะแล้วคุณก็จะ3 เดือน6 เดือนอ่ะมันจะดีขึ้น เราก็ไม่ได้คิดอะไรแก้ก็ทำไปไหนๆจะทำแล้วอาจารย์ทำมันทั้งหน้าเลยได้ไหม
แล้วเขาตอบว่า
ไม่ได้
เห็นบอกคุณอยากจะเติมคาง
เขาอยากจะทำบอกเราก็รู้สึกว่า คนที่ออกทีวีคางมันจะต้องยาวๆเนาะมันถึงจะสวยอะเนาะปรากฏว่าเขาบอกว่าคางอะถ้าสมมติตามโหงวเฮ้งอะทำหรือไม่ทำมีค่าเท่ากันเพราะมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตคราวนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองทำยังไงก็จะทำ ปรากฏว่าเขาก็ใช้วิธีการเป็นที่เดียวที่เคยเห็นในโลกฮะ
คือ
ให้ไปเสี่ยงทาย
อ๋อนึกว่า
เสี่ยงทาย
เสี่ยงทายกับเจ้าแม่กวนอิม
ที่คลินิกเนี่ยผมจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่คือเมื่อเชื่อแล้วมันก็ต้องเชื่อคือถ้ากรณีไหนที่ยุ่งยากหรือไม่แน่ใจตัดสินใจเองไม่ได้เนี่ยแล้วก็อาศัยองค์ท่านเจ้าแม่กวนอิม
ให้เสี่ยงทายให้ท่าน
เสียงทายว่ากรณีเนี้ย สินแสบอกว่า ทำหรือไม่ทำก็มีค่าเท่ากันเนี่ยจนผมดูในสายตาเนี่ยเห็นเหมือนกันว่าทำก็ดีขึ้นนิดนึง
มีค่าเท่ากัน
แต่ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเขามีสินแสทักอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจละเรางั้นโอเคเราลอง
เสี่ยงทายดู
อาศัยเสี่ยงทายดูเขียนเป็นโพยขึ้นมาถามองค์เจ้าแม่กวนอิมว่าทำแล้วเหมือน จำเป็นต้องทำไหม จำเป็นต้องทำหรือไม่จำเป็นต้องทำ
แล้วผลเราดูจากตรงไหนฮะ
ผลออกมา เข
กระดาษ
ียนในกระดาษเลย
แล้วก็จับเอา
ใช่
จริง
ผลออกมาคือตรงกับสินแสว่าไม่
สินแสพูดยังไงเจ้าแม่กวนอิมบอกอย่างนั้นจมูกต้องทำไหม
จำเป็นต้องทำ
ทำ
ต้องทำ มาถึงคาง
ต้องทำไหม
ต้องทำไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องทำ
ไม่ให้ทำด้วย
ไม่ให้ทำ
เจ้าแม่กวนอิมก็บอกไม่ต้องทำผมก็เลยไม่ได้ทำ
ผม
แม้กระทั่งเอามีดกรีดนาทีแรก
ในการตัดสิน
ก็ดูเวลานะฮะ
จริงเหรอฮะ
อันนั้นสินแสจะเป็นคนกำหนด
ว่า
ลงมีดกี่โมง กี่โมงถึงกี่โมง
ให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์กี่ขึ้นอะไร
ให้ลงได้ อะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะเหมือนคนที่ท้องแล้วต้องลงมีดผ่าแล้วก็ดึงลูกออกมาอย่างนั้นเลย
ไปคลอดลูกใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
จำได้เลยว่าตอนนั้นให้เอามีดจิ้มให้เลือดออกครั้งแรกอ่ะ ตี 3 กว่าๆแล้วก็ให้เสร็จประมาณสักพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ช่วงนี้เขาจะมีช่วงเวลาให้ว่าแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เขาพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
เอางี้ผมมีภาพมาให้ดูนะครับว่ามาเปรียบเทียบดูนะครับว่าก่อนทำแล้วก็หลังทำอย่างคนนี้เป็นไงฮะ
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนทำเหรอ
ใช่ไหมเห็นว่าคางไม่มีเลย
คางไม่มี
อ๋อนี่เป็นคางหรือไม่ใช่จมูกนะ
ด้วยจมูกด้วยเห็นว่าจมูกนี่แหลมมากแล้วก็ข้างบนเนี่ยถ้าไม่เบลอร์เนี่ยสูง สันจะสูงเกินไปก็ไม่ได้
สันจมูกสูงเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ได้ที่สันเนี่ยสูงเกินไปนะครับ แล้วก็แหลมมาก ปลายจมูกมันต้องมีเนื้อกลมๆมนๆหน่อย
ครับอันนี้แหละอันนี้คือเขาอันนี้จมูกเดิมๆเขาเป็นอย่างนี้
สันก็ต้องมนๆเขาทำมาแล้ว
เขาทำมาเป็นอย่างนี้
ทำมาแล้ว
เสร็จปุ๊บอาจารย์มาทำให้เป็นแบบนี้
โอ้สวย รวยอยู่
นี่แบบนี้
เห็นไหมว่าปลายจมูกก็จะกลมมนนะฮะแล้วก็จะเขาเรียกว่าหยดน้ำจะมีหยดน้ำ
แต่คางสวยมากเลยนะคางนี่ชัดเจนเลยอ่ะ
สมส่วนนะฮะเราเห็นว่ามันต้องสมส่วน เราเห็นว่าคางเนี่ยเขาไม่มีใช่ไหมเพื่อความสมส่วนเนี่ยบางครั้งเราก็แนะนำไปเลยว่า ทำคางไปด้วยไหม
นะครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคนที่หนึ่ง
คนนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เรื่องตา
ลูกตาอันนี้ตาเขาเป็นยังไงฮะ
หนังตาตก
อ๋อ
หนังตาตก
หนังตาตกคือ ทาง
โงเห้ง
หัวเฮงเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ดีต่อธุรกิจ
โงเฮง
ตาจะ
หนังตาตกคือหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ชีวิตจะตกต่ำงานตกต่ำอะไรเงี้ย
หางตาอย่างนี้จะห้อยลงมา ไม่ดีไม่ดีอาจารย์แก้ให้เป็น
ใช่ เขาว่าไม่ดี ก็ทำให้มัน
โอ้โหตายสวยเลยอ่ะ
ตายแล้ว
มันชัดเจนมากเลยนะ
ก็ทำให้หนังตาหายตกซะพอทำแล้วงานก็จะรุ่งเรืองขึ้น
อาจารย์ผมถามหน่อยเห็นบอกเคยมีคนครอบครัวหนึ่งเขามีปัญหา แล้วพออาจารย์แก้ให้ กลับไปเขาดีกันเลยเนี่ย
หลายครอบครัวเลยครับไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ยหลายครอบครัวเลยที่จากการศึกษาอย่างที่บอกใช้เป็น
หลายครอบครัวเลยเหรอ
clinical study แปลว่าเราถามเขาเองอะก่อนทำหลังทำไปเพื่ออะไรมาถึงก็นั่งร้องไห้
ผัวมีเมียน้อย
บางทีก็เกิดกลับมาจริงๆ
อาจารย์แก้ให้ไหม จริงจมูกมันช่วยอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
คือในบางรายเนี่ยทำไปแล้วแฟนอยู่ต่างจังหวัดซึ่งเลิกกันไปแล้ว
เออเออเออ
โทรกลับมาขอคืนดีก็มี
อาจารย์ไปแก้อะไรให้เขา
ก็ผมก็ทำให้มันเหมาะสมเท่านั้นแหละ
จมูกอย่างเดียวนะไม่ใช่ไปส่งเสริมหน้าอกอะไรให้เขาทำให้สามีเขากลับมาไม่ใช่นะ
คือ ใช่ ไม่ใช่ก็เขายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย
เขาไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ว่าแก้อะไรมาแต่โทรมา
โทรมาขอคืนดี
เห็นไหมล่ะคุณมดดำ
อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งมีล่าสุดนี่ที่ Amazing มากคือคนไข้มาจากอเมริกา ทำร้านอาหารอยู่ พอทำได้2 วัน ทางอเมริกาโทรมาบอกว่า พี่โอ้ร้านพี่ท่าจะรุ่งแล้วล่ะ ลูกค้าแน่นทุกวันเลย
เพราะอะไรแค่การผ่าตัดศัลยกรรม
ไม่รู้ อย่าง เงี้ยเห็นไหมครับคือเป็น clinical study เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
อยู่ที่คุณ
ผมขออนุญาต
ว่า
อาจารย์ดูผมหน่อยได้ไหมจมูกผมเนี่ยตอนนี้ตรงนี้มันโด่งขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วผม
เขา เรียกว่าฮัม
ต้องแกะ
คืออะไรอาจารย์ฮะ
ตรงไหนอาจารย์ชี้ให้ผมดูหน่อย
นี่ไง อันนี้
นี่คือฮัม
ฮัมคือกระดูกนั่นเองคือรอยต่อระหว่างกระดูก
อันนี้คือจะดีหรือไม่ดีอาจารย์ในอนาคต
คือถ้ามันเยอะไปเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการงานเหมือนกันถ้าเยอะไปนะ
อ๋อแต่นี่อะฮะ
ถ้าเยอะไปแต่คืออันนี้อย่างที่บอกว่าผมต้องออกตัวกันนะว่าผมนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่สินแส
สินแสตัวจริง คือเราดูเนี่ยว่าคนนี้หน้าตาอย่างนี้มีจมูกแบบนี้คิดว่าโอเคแล้วเหมาะสมแล้วไม่น่าเกลียดแต่อันนี้ถ้าเกิดดูจริงๆว่า ถ้าจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงให้มาดูมันหน้าเด็กลงได้เพราะว่าเนี่ยมันงุ้มลงแล้วนี้มันโก่งขึ้นถ้าเราลดตัวนี้ลงแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย
อุ้ย
ฉันดูให้เอาไหม
หน้าจะเด็กลงคือว่าถ้าเรายกปลายขึ้นเนี่ยนะ
อาจารย์ลองดิ
เนี่ยเราก็ต้องลดตัวนี้ลงนิดนึงเนี่ยนะฮะมันจะดูอายุน้อยลงเพราะว่าอะไรก็ตามที่ตกที่หย่อนเนี่ยมันแสดงถึงความมีอายุ
หนังตาผมต้องไปดึงอย่างตอนนี้ อย่างเงี้ย
ตานี้ทำไม่ work
ไม่ work
แค่ไม่ work ทำไปก็ไม่เกิดชั้นข้างขวาไม่เกิดชั้น อันนี้ดีแล้ว
สนใจไหมฮะ
สนใจแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินมาพ่อตัดลูก แต่พอลูกไปทำแก้เสร็จปุ๊บกลับไปคืนดีกันเลย
อั
อันนี้ก็มี
นนี้มหัศจรรย์มาก
คือพ่อลูกจะทะเลาะกัน
ทะเลาะกันในเรื่องเขาไปเสริมจมูกมาแล้ว เขาคนไข้มาคนนี้มาถึงนั่งร้องไห้เลย บอกว่าขอให้ผมช่วยหน่อย เอ๊ะผมก็จะช่วยอะไรเหรอผมก็ยังไม่รู้แต่ดูว่าจมูกเขาอ่ะโอเคน่าแก้
ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้มาช่วยทำจมูกแก้จมูกให้หน่อยเขาบอกว่าช่วยเขาด้วยเขามีปัญหาครอบครัวนั่งร้องไห้อย่างเดียวเลยก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับพ่อพ่อตัดเพราะว่าไปทำจมูกมาเข้าบ้านบอกมึงไม่ใช่ลูกกู
ฮะ
หลังจากนั้นมาปีไม่เคยพูดกันเลย
แล้วทำไง
เนี่ยมันก็เป็นการยากไงที่ว่าเราจะตัดสินใจเพราะเราจะมั่นใจได้ไงว่าเราแก้จมูกซึ่งเป็นซิลิโคนเหมือนกันแล้วเขาจะคืนดีกันได้ ผมก็ไม่มั่นใจต้องคุยกันตั้งนานว่าถ้าทำเนี่ยมันก็เสี่ยงเอาเองนะเขาก็ยอมเสี่ยงที่จะทำโดยที่ก่อนทำเนี่ยรายเนี่ยทุกคนสนใจมากว่าเอ๊ะแล้วมันจะแก้ปัญหานี้ได้จริงเหรอ เมื่อผ่านไปสัก3 เดือนมั้งคนไข้กลับมาเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส
คืนดีกับพ่อ
หมอ คืนดีกับพ่อเรียบร้อยแล้วพ่อเห็นหน้าวันแรกบอกว่า ได้ลูกคนเก่าคืนมาแล้ว
ฮะ
ทั้งที่มันเป็นซิลิโคนอยู่
ก็เหมือนกันก็ทำศัลยกรรมเหมือนกันอะเนาะ
แล้วจมูกเขาเปลี่ยนทรงหรือเปล่าฮะ
ใช่ ก็เปลี่ยนไงคือเราก็ดูตามความเหมาะสมให้มันซอฟลงให้มันดูเหมาะสมขึ้นสมส่วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้เด็ดกว่าอาจารย์จ๋า จากคนธรรมดาธรรมดาอยู่ดีๆหลังจากทำศัลยกรรมปุ๊บชีวิตเปลี่ยนไปได้แฟนเป็นเศรษฐีโรงแรม26แห่งในประเทศไทย